สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ใครนะคะที่ในเวลานี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุดินนะคะได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่พลังงานของชาวธาตุดินกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มันต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมสามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 2 ไม้เท้านะคะ มีพลังงาน 8 เหรียญนะคะ The Strength ค่ะ แล้วก็มีไพ่พลังงานอัศวินถือไม้เท้านะคะขึ้นมานะ ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลา นะคะที่ชาวธาตุดินเนี่ยคุณกำลังมีความพยายาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ กับเป้าหมาย อาจจะเรื่องของการเงินการงานด้วยได้นะคะ คือรู้สึกว่าคุณมีจุดโฟกัสนะคะ มีความพยายาม มีความอดทนในช่วงเวลานี้แบบ ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ เห็นถึงพลังงานนะคะ การ อยากจะไปต่อหรือการที่มีความมั่นคงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความรู้สึกนะคะ ภาพขึ้นมาเหมือนกับเป็นพลังงานในลักษณะของ การเชื่อมต่อ บางสิ่งบางอย่างเนาะ เป็นจุดที่ มองว่า อยู่ในทิศทางของ โอกาสทางความรักนะคะ ที่เรารู้สึกว่า คุณอาจจะได้เจอกับใครที่มี passion มีความรู้สึกนะคะ ใกล้เคียงกันกับคุณก็ได้ในช่วงเวลานี้ หรือว่าตัวคุณอาจจะมีการวางแผนนะคะ ในอนาคตว่าเราอยากที่จะมีรูปแบบความรักนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน มันมองว่าเรื่องของมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆ เป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆนะคะสำหรับชาวธาตุดินเนาะ แล้วก็ช่วงเวลานี้นะคะความมั่นคงการบริหารจัดการชีวิตคุณอาจจะมีอะไรที่ ต้องทำค่อนข้างเยอะอะต้องใช้ ทักษะ skill การจัดการการบริหารสิ่งต่างๆให้ดีอะนะคะ แล้วก็มองว่ามี passion มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ที่จะ ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมนว่าคุณมองความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์คุณจริงๆในหลายๆแง่มุมในหลายๆมิติเนาะ คือต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกได้ถึงพลังงานแรงขับเคลื่อนนะคะ หรือว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างที่แบบ เป็นทิศทางที่เกิดขึ้นได้จริงอะ มันเป็น ความสัมพันธ์ที่คุณต้องมี passion ร่วมด้วยนะคะ หรือว่ามุมมองความคิดของคนที่จะเข้ามาก็ต้องตอบโจทย์คุณด้วยมากๆนะคะ ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เพิ่มเติมนะ พลังงานนะคะของชาวธาตุดินนะคะ พลังงานเพิ่มเติมของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันย์ค่ะ ไพ่ขึ้นพลังงานราชินีถือถ้วย 6 ดาบนะคะ 8 ถ้วย แล้วก็ Queen of Wands ค่ะ ช่วงนี้นะมนว่าชาวธาตุดินหลายๆคนนะคะ อาจจะอยู่ในจุดของการที่ได้มีการ move on การไปต่อนะคะ หรือการเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่าง มีทิศทางของการเป็นไปนะคะ แบบว่า move on ออกจากบาง situation นะคะ คือเรารู้สึกว่าบางคนมนว่าเป็นการเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหาประเด็นต่างๆ แล้วก็อยากจะเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ ถ้าสถานการณ์ไหนที่ผ่านมาเนาะ ชาวธาตุดินเองรู้สึกว่ามีความอึดอัดใจ รู้สึกมีความแบบ รำคาญใจ หรือมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่เนี่ย มนว่าคุณเลือกในการที่จะเดินหันหลังให้กับสถานการณ์นั้น ให้กับความสัมพันธ์นั้น หรือเลือกในการที่จะเดินออกมาอย่างแน่นอนเนาะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 8 ถ้วยนะคะ ลักษณะมันเหมือนกับ การที่มีพลังงานแห่งการเดินหันหลังให้กับ situation ที่เรารู้สึกอึดอัดใจ รำคาญใจประมาณนี้นะคะ ภาพรวมขึ้นพลังงานโอกาสนะคะทางความรัก ขึ้นพลังงานโอกาสในเรื่องราวของความมั่นคงต่างๆเนาะ คือมนมองว่าเป็นทิศทางที่จะต่อยอดเหมือนกันนะคะ ในเรื่องราวของพลังงานที่เป็นพลังงานการที่คุณอาจจะได้เจอกับใครที่เขาเข้าอกเข้าใจในความเป็นคุณมากขึ้น มีการเอาใจใส่ มีการแสดงออกนะคะ ซึ่งความรักเนาะ คือมนว่าคนที่จะเข้ามาหรือถ้าจะตอบโจทย์คุณเนี่ยต้อง support คุณได้ด้วยในเรื่องของจิตใจนะคะ หรือว่าช่วงเวลานี้หลายๆคนชาวธาตุดินหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความ sensitive หรือความรู้สึกที่มันค่อนข้างไวต่อความรู้สึกมากเหมือนกันนะคะมนมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าเอาความสุขไปผูกหรือไปยึดติดอยู่กับคนอื่นเนี่ย ก็จะทำให้ตัวคุณอาจจะเป็นทุกข์ได้นะคะ ทีนี้เราต้องเริ่มต้นจากการที่เราแบบเลือกทางในเวในทางที่รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยที่มองไปก็มีความรู้สึกว่าคุณเลือกในเวนั้นด้วยนะ ในเวของการที่ เรา happy มากกว่าการที่เราจะอยู่ในสถานการณ์ที่มัน toxic หรืออึดอัดใจอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของใครในช่วงเวลานี้นะคะ ที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุดินอยู่นะ พลังงานของใครที่กำลังคิดถึงชาวธาตุดินอยู่คะ มีไพ่ขึ้นพลังงาน The Star ขออภัยค่ะ The Sun นะคะ Queen of Coins ราชินีถือเหรียญ Wheel of Fortune นะคะไพ่ขึ้น9ไม้เท้าด้วย แล้วก็ The Tower ค่ะ ถามว่าในตอนนี้ใครที่กำลังคิดถึงชาวธาตุดินอยู่นะคะ มนมองว่าน่าจะเป็นคนที่เขารอคอยการเริ่มต้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ จากคุณอยู่ก็เป็นได้นะ เหมือนกับว่าน่าจะเป็นคนที่มีทิศทางของการอยากเริ่มต้นนะคะ อยากที่จะ คือเขาน่าจะมีพลังงานด้านบวกนะ มีพลังงานความสดใส หลายๆคนมนว่าเขามีความร่าเริง มีความเป็นเด็กในตัวนะคะ มีลักษณะที่ดูแบบดูเป็นเด็กอะประมาณนี้ แล้วก็มีทิศทางของการที่น่าจะเป็นคนที่เหมือนกับมีความสนุกสนานในตัวเอง ประมาณนี้ เป็นการเริ่มต้น เป็นพลังงานความสดใสหลายคนเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าลักษณะบางอย่างเนี่ยทำให้ดูแบบมีความอ่อนเยาว์ ดูเป็นเด็กอะไรประมาณนี้นะคะ หรือมีนิสัยบางอย่างแหละที่แบบดูเป็นเด็กมีความสนุกสนานแบบซุกซนอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานเป็นในแนวทางความคิดบวกนะคะ การเริ่มต้นที่ดี แล้วก็มันมองว่าอยู่ในจุดของการที่คนคนนี้ก็น่าจะมีความมั่นคงนะคะ ทางความรู้สึกกับตัวเองในสเต็ปหนึ่งนะคะ มองว่าตอนนี้น่าจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเขานะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นทิศทางที่มีการ progress มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ หรือว่าทิศทางในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Tower นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณนึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนคนนี้นะ ในการที่เขากำลังจะคิดถึงคุณอยู่เนี่ย คือคุณอาจจะคิดไม่ถึงว่า อุ๊ย ไม่น่าจะเป็นคนนี้ได้นะคะ หรือแบบคาดไม่ถึงจริงๆ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างของเขาในตอนนี้มนว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันมากๆนะคะ พูดถึงในเรื่องของการมอง การส่องนะคะ การประเมินดูความสัมพันธ์แล้วก็สิ่งต่างๆด้วยนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวมันขอดูหน่อยว่าถ้าในส่วนของพลังงานนะคะ ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ พลังงานของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย พลังงานเป็นอย่างไรอีกนะ พลังงานของคนที่กำลังคิดถึงชาวธาตุดินอยู่นะคะไพ่ขึ้น 8 ไม้เท้านะคะ Knight of Coins ค่ะ อัศวินถือเหรียญ The Devil นะคะ มีไพ่พลังงาน 3 ไม้เท้า แล้วก็ The Star นะคะ ขึ้นมานะ มนว่าในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะอยู่ในจุดที่มีการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ ซึ่งเรามองว่าตัวเขาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในความรู้สึกนะคะ สามารถที่จะเหมือนกับคาดหวังกับในเรื่องราวของความรักได้แล้ว คือเรารู้สึกว่าตัวเขาเองอาจจะมีความโดดเด่น มีความ shining นะคะ ในแบบของตัวเขาเองได้ คือแบบอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็นที่รู้จักในแวดวงในสังคมการทำงานนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะทำงานด้านสื่อสารออนไลน์ก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างในตัวเขาที่มีความพันผูกกับคุณก็ได้นะคะ หรือมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเนาะ ลักษณะคนคนนี้เหมือนเป็นจังหวะของการรอคอย จังหวะของการรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นความรักระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยได้นะคะ ภาพรวมมีพลังงานของโอกาส การ support โอกาสของการไปต่อ หรือว่าทิศทางของการที่จะได้มีการติดต่อสื่อสารมานะคะมนว่าเร็วๆนี้คนคนนี้พลังงานเขาน่าจะมีการสื่อสารมาถึงคุณนะอาจจะเป็นอะไรที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ข่าวคราวนั้นๆนะคะ หรือว่าตัวเขาเองอาจจะรอคอยข่าวดีการอัปเดตเรื่องราวบางอย่างอยู่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคิดความรู้สึกนะคะของคนคนนี้นะ คนที่เขากำลังคิดถึงชาวธาตุดินอยู่นะคะ เขามีความรู้สึกหรือว่าในช่วงเวลานี้คิดต่อชาวธาตุดินอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน พลังงานนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ความคิดความรู้สึกนะคะที่มีต่อชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้นะคะ มาดูซินี่ไพ่ขึ้น The Star นะคะ 10 ถ้วยนะ มีพลังงาน 7 ถ้วยค่ะ 9 ดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงาน 3 เหรียญนะคะ มนว่าความคิดความรู้สึกนะคะของคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ มี การมอง การเป็นโอกาส การเป็น choice หรือว่าตัวเลือกทางความรักนะคะ ตัวคุณเวลาที่ขออภัยค่ะ ตัวเขาเนาะ เวลาที่มองมาที่คุณน่ะ มนว่าเขามองว่าคุณอาจจะมี choice มีตัวเลือกในชีวิตก็ได้นะ หรือความรู้สึกของเขาในเวลานี้นะคะ มนว่า เขาเต็มใจที่จะเป็นโอกาสทางความรักของคุณนะคะ มันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่อาจจะต้องการการพัฒนาหรือต้องการการ หันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ในหลาย ๆ ประเด็นปัญหาที่มีหรือหลาย ๆ ประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่าเป็นในเรื่องของการพัฒนาได้ เป็นในเรื่องของการวนกลับได้ เป็นในเรื่องของการหันหน้าเข้ามาพูดคุยเพื่อเคลียร์ประเด็น หาแนวทางออกร่วมกัน การปรึกษาหารือประมาณนี้นะคะ ลักษณะพลังงานมันแอบมีความคิดมากอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้นะคะ หลายคนในที่นี้มนว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คิดฟุ้งคิดเยอะนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่กำลังดีลอยู่เนี่ยนะ แล้วก็มองว่าไพ่ขึ้นพลังงาน10ถ้วยเนี่ย ความรู้สึกอะที่มีต่อคุณมันว่าเขาแฮปปี้นะคะ เขารู้สึกว่ามันมีความผูกพันนะคะ แบบมากกว่าความรักอะมันเป็นความผูกพันกัน ความรู้สึกเป็นครอบเป็นครัวนะคะ หรือมีความรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะ เติมเต็มความสุขในมิติหนึ่งที่คาดหวังไว้เป็นฟีลแบบว่าเหมือน ให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกในตอนนี้ที่มีต่อคุณนะมนว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ shining มากๆ โดดเด่น ออร่าเลยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยมนว่า อาจจะอยู่ในจุดที่ชาวธาตุดินคุณมีชื่อเสียงมากขึ้น หรือคุณมีความหวังอะไรใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นน่ะ ตอนนี้มันเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะคะ ในสายตาเขานะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะ เขา planning นะคะ ในเรื่องราวของ ความสัมพันธ์นี้ไว้ยังไงบ้างนะคะ เราไปดูกันนะ เป้าหมายนะคะ ของคนคนนี้นะ คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ Knight of Wands นะคะ ไพ่ขึ้น Six of Swords นะคะ 6 ดาบค่ะ 9 เหรียญนะคะ มีไพ่พลังงานราชินีถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Magician ค่ะ จริงๆเขามีเป้ามีธงในใจแล้วนะคะ ว่าอยากจะมีทิศทางความรักความสัมพันธ์ในทิศทางไหน เป็นยังไงนะคะ มนว่าอยู่ในจุดที่กำลัง ที่จะ manifest หรือว่าทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองอะ คือมันเป็นการเริ่มต้นในทิศทางที่มีทิศทางแล้วเรียบร้อย เป้าหมายมีแล้วเรียบร้อยนะคะ มันมี passion ในการที่จะมุ่งหน้าไป ตอนนี้เขาก็กำลังที่จะ plan ในการ take action หรือมีแรงขับเคลื่อนบางอย่างในความสัมพันธ์เพื่อที่จะไปถึงจุดนั้น ถ้ามีปัญหาหรือการเคลียร์อะไรบางอย่าง มนว่าจะเคลียร์ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ได้ move on ไปในทิศทางที่ต้องการนะคะ ลักษณะพลังงานมันเหมือนไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบ อุ๊ย จะ force หรือบีบบังคับอะไรคุณ ถ้าเขาจะทำ planning เนี่ย มนว่าเขามีธงไว้ในใจ ก็คือถ้าคุณตอบโจทย์ หรือว่าลักษณะพอมีแรงขับเคลื่อนในความสัมพันธ์แล้วมีโอกาส มนว่าถ้ามันไปด้วยกันได้ตอบโจทย์เขาจริงๆเนี่ย มนว่าก็ได้มีทิศทางของการไปต่อนะคะ ทีเนี้ยไพ่ขึ้นพลังงาน 9 เหรียญ มันเหมือนกับตัวเขาเองนะคะ ก็คิดว่าน่าจะต้องเริ่มต้นจากการ treat ตัวเอง การมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปหวังพึ่งพาความสุขจากคนอื่นๆนะ มันเหมือนกับเป็นการพึ่งพาตัวเองได้แบบเต็มที่นะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน หรือความมั่นคงในชีวิต คือไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรัก จนแบบว่าไม่ทำอย่างอื่น ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าเขาต้องมองว่าเหมือนเขายืนได้ด้วยตัวเองก่อนประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ มาดูกันซิว่าคนคนนี้นะคะ เขาชอบหรือว่าประทับใจอะไรในตัวคุณคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Lover เลยนะ ชอบอะไรในตัวชาวธาตุดิน Two of Swords อู้ The Empress King of Cups นะคะ โอ้ยมนว่าเขาชอบนะ ออกแนวจะแบบติดตามชีวิตคุณอยู่ด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มีการมองการส่องคอยอัปเดตในเรื่องราวของชีวิตคุณอยู่เรื่อยๆเลยในความสัมพันธ์ ดูเรื่องราวต่างๆนะคะ ความรัก การตอบโจทย์ในเรื่องของการเงิน การงาน ชีวิตส่วนตัวอะไรหลายอย่างเลยค่ะ เป็นลักษณะของพลังงานโอกาสทางความรัก เป็นพลังงานของโอกาสในเรื่องราวที่จะสามารถสื่อสารถึงกันอะไรประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่ามี passion มีความรู้สึกนะคะ มีเสน่ห์ที่ดึงดูดซึ่งกันและกัน แล้วก็มันเป็นในลักษณะของการที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่นึกถึงใจเขาใจเรา เอาใจเขามาใส่ใจเราประมาณนี้ เป็นลักษณะของพลังงานโอกาสนะคะ ความลังเลในความรู้สึกแบบเป็นโอกาสเป็นทางเลือกอะไรแบบนี้คือความรู้สึกนะ มนว่าเขามองว่าคุณตรงใจตรงสเปคตรงตามอุดมคติเขาด้วยเหมือนกัน The Empress เนี่ยเหมือนคนที่มีความพร้อมนะคะ perfect เลยเหมือนกันแหละ เป็น คนที่แบบพร้อมเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกคือมองมาที่คุณน่ะเห็นคุณสมบัติอะไรที่ครบ วางไว้ตรงนี้แล้วก็โอกาสทางความรักที่ดีๆ มีพลังงานของการมองการส่องแล้วคงจะยิ่งรู้สึกว่ามันมีความหลงใหลในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แอบจะแบบ คลั่งรักเบาๆ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วทิศทางนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนเอ่ยในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ คนที่กำลังคิดถึงชาวธาตุดินอยู่ ไพ่ขึ้นพลังงาน King of Wands นะคะ Three of Wands 3ไม้เท้า 1ถ้วยนะคะ มีไพ่พลังงาน 1 ดาบ 1ถ้วย 1 ดาบ แล้วก็ 10 เหรียญนะคะ ภาพรวม outcome นะคะ ค่อนข้างที่จะเติมเต็มเป็น feel แบบ feeling ที่เป็นสภาวะของความสบายใจนะคะ เป็นพื้นที่ safe zone ซึ่งกันและกันได้ มันเหมือนความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องมีจังหวะของการรอคอยนะคะ สักนิดหนึ่ง คือเรารู้สึกว่าอาจจะด้วยเรื่องของระยะทางได้นะคะ เป็นความรักที่มีระยะทาง หรือเป็นความรักที่มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดที่จะทำให้เราต้องมีจังหวะของการรอคอยบางอย่างนะคะ พลังงานขึ้นมาการขอโอกาสทางความรักมนว่า โดยภาพรวมแล้วก็ค่อนข้างตรงใจซึ่งกันและกัน เดี๋ยวคุณจะได้เห็นถึงความชัดเจนอะไรที่เกิดขึ้นแน่นอน ระหว่างตัวคุณตัวเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เรารู้สึกว่ามี passion ในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ ทิศทางในความสัมพันธ์ไปต่อเนาะ ลักษณะพลังงานก็เป็นการเติมเต็มหลายๆสิ่งหลายๆอย่างขึ้นมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่เขาอยากที่จะแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ คำแนะนำจากไพ่ชาวธาตุดินนะจ๊ะ ไพ่ขึ้นพลังงาน King of Wands นะคะ The Hangman ค่ะ 2 ดาบนะคะ น่าจะอยู่ในภาวะที่ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะ 3 เหรียญ The Emperor ค่ะ แล้วก็ The Star ขออีก1ใบนะคะ ไพ่พลังงาน 1 ไม้เท้านะคะมนว่าคุณอาจจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วก็มนว่าช่วงเวลานี้มี passion นะคะ กับเป้าหมายอะไรต่างๆเนาะ หลายๆส่วนถ้าคุณรู้สึกว่าในบางสถานการณ์ situation ที่ ไม่รู้ว่าเกิดความลังเล เกิดความสับสนในการตัดสินใจ มนว่าคุณนิ่งได้นะ นิ่งแล้วค่อยๆคิดในการที่จะตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วจะไปในเวไหน จะเป็นยังไงนะคะ มันมีในเรื่องของการพัฒนาตัวตนอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่คุณต้องวางแผนถึงความมั่นคง และความหวังใหม่ๆที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เป็นในเรื่องของการปรับการ healing ฟื้นฟูจิตใจ แล้วก็ มามี passion กับสิ่งที่เป็นเป้าหมายของตัวคุณนะคะ มันก็จะทำให้คุณ ได้สามารถใช้เวลานะคะในการนิ่งในการคิดตัดสินใจกับตัวเลือก choice ต่างๆ ที่เรารู้สึกว่ามีความลังเลในความรู้สึกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนานะคะ ราศีอะไรบ้างนะคะ มีชาวราศีตุลนะ ราศีธนูค่ะ มีตุลซ้ำอะ ราศีกันย์ เมถุนนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ